ขอนอบน้อมแด่พระพุทธอุปัฏฐากท่านพระอานนท์ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะห้าประการ ได้แก่ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีทิฏฐิ และเป็นพุทธอุปัฏฐากผู้เลิศ
ตอนที่สามสิบสอง พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญพระอานนท์ พระธรรมประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสรรเสริญพระอานนท์ แม้ว่ายังเป็นเพียงพระอริยะระดับพระเสขบุคคล ถือว่ามีปัญญามาก ที่จะหาพระเสขบุคคลอื่นเสมอได้ยาก พระเสขบุคคล คือผู้ที่ยังต้องศึกษาอยู่ หมายถึงพระอริยะที่ยังไม่บรรลุพระอรหัตผล ซึ่งพระอานนท์บรรลุเพียงแค่พระโสดาบัน จากพระไตรปิฎกเล่ม สามสิบสี่ ฉบับมมร อังคุตตรนิกาย ติกานิบาต เล่มหนึ่ง ภาคสาม หน้า สี่ร้อยยี่สิบหก ข้อ ห้าร้อยสิบแปด ศีลัพพตสูตร ว่าด้วยผลแห่งศีลพรต ครั้งนั้น พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ ศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ ที่ปฏิบัติบำรุงกันเป็นหลักฐาน มีผลไปทั้งหมดหรือ พระอานนท์ ข้อนี้จะพยากรณ์โดยส่วนเดียวมิได้พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ ถ้าเช่นนั้นจงจำแนกไป พระอานนท์ บุคคลเสพคือประพฤติให้เป็นไปซึ่งศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ที่ปฏิบัติบำรุงกันเป็นหลักฐานอันใด อกุศลธรรมเจริญ กุศลธรรมเสื่อม ศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ที่ปฏิบัติบำรุงกันเป็นหลักฐานอย่างนี้ เป็นการไม่มีผล ส่วนว่าบุคคลเสพศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ที่ปฏิบัติบำรุงกันเป็นหลักฐานอันใด อกุศลธรรมเสื่อม กุศลธรรมเจริญ ศีลพรต ชีวิตพรหมจรรย์ที่ปฏิบัติบำรุงกันเป็นหลักฐานอย่างนี้ เป็นการมีผลพระพุทธเจ้าข้า พระอานนท์กราบทูลตอบอย่างนี้ พระศาสดาทรงพอพระหฤทัย พระอานนท์ก็ลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาท ทำประทักษิณ แล้วออกไป พอพระอานนท์ออกไปไม่นาน ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา ทรงชมพระอานนท์ว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย อานนท์ยังเป็นพระเสขะ ว่าในทางปัญญาแล้ว ก็หาผู้เสมอได้ยาก ขยายความ คำว่า ศีลัพพตะ ได้แก่ศีล คือสิกขาบท และพรต คือข้อปฏิบัติ รวมกันแปลว่าความเข้มแข็งและความอ่อนแอในการปฏิบัติรักษาสิกขาบท ซึ่งเป็นคำกลางๆ สำหรับคำว่า ศีลัพพตปรามาส คือการรักษาศีลด้วยการปฏิบัติยึดมั่นถือมั่นด้วยความเห็นผิด คำว่าชีวิต คือชีวิตตัง ได้แก่ความเพียรของผู้กระทำ ความเพียรมีกิจสี่อย่างคือ หนึ่ง สังวรประทาน คือเพียรระวังยับยั้งบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด มิให้เกิดขึ้น สอง ปหานประทาน คือเพียรละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว สาม ภาวนาประทาน คือเพียรทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ให้เกิดมี สี่ อนุรักขณาประทาน คือเพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้งมั่นและเจริญยิ่ง ซึ่งจากพระสูตรนี้ ท่านพระอานนท์ได้กล่าวสองใน กล่าวคือ ในที่หนึ่ง ถ้าหากเป็นการรักษาศีลพรตที่อาศัยชีวิตตัง คือความเพียรให้อกุศลธรรมที่ไม่เกิด ให้เกิด กุศลธรรมที่เกิดแล้ว ก็เสื่อมไป ถือว่าศีลพรตชีวิตพรหมจรรย์ไม่มีผล ในที่สอง ถ้าหากเป็นการรักษาศีลพรตที่อาศัยชีวิตตัง คือความเพียร คืออกุศลธรรมเกิดขึ้น ย่อมเสื่อมไป กุศลธรรมไม่เกิด ก็ย่อมเจริญและตั้งมั่น ถือว่าศีลพรตชีวิตพรหมจรรย์ย่อมมีผล ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงตรัสชมพระอานนท์แม้ยังเป็นเพียงแค่โสดาบัน ระดับพระเสขบุคคล ย่อมมีปัญญามากกว่าพระเสขบุคคลอื่นๆ ด้วยเหตุนี้ จากพระสูตรนี้ เราคงต้องรักษาศีลเพื่อระงับอกุศลทั้งหลายไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่วจีสมาทาน เราต้องมีสัมปตวิรัติงดเว้นอกุศลเฉพาะหน้าด้วย